สวัสดีครับนะ คราวที่แล้วพูดถึงเรื่องของ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองนะครับก็ยกตัวอย่างกรณีศึกษา ที่ญี่ปุ่นนะครับในรายการดูให้รู้นะครับ นิสิตก็ได้เห็นวิธีการจัดการเพื่อ เพิ่มพื้นที่นันทนาการนะครับพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะนะครับในโตเกียวนะครับว่ามีรูปแบบยังไงบ้างนะครับมีทั้งสวนสาธารณะจริงๆ แล้วก็พื้นที่ป่าที่อยู่อยู่รอบๆศาลเจ้านะครับนะหรือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับทางด่วนนะครับ หรือว่าการใช้พื้นที่ คันกันน้ำท่วมนะครับริมแม่น้ำนะครับมาใช้ประโยชน์ในหน้าแล้ง นะอันนี้ก็คือที่ได้ดูไปคราวที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาเรียนกันต่อนะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ นะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม นะครับทรัพยากรคืออะไรนะทรัพยากรทรัพยะนะทรัพย์นะครับมีวิชาเหมือนมีทรัพย์ นะทรัพย์สมบัตินะครับทรัพย์แปลว่าของมีค่า นะครับทรัพยากร นะครับ ก็คือของที่มีประโยชน์กับมนุษย์ นะครับทรัพยากรธรรมชาติก็คือของที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ที่เกิดขึ้นเอง นะครับ นะได้แก่อะไรบ้างนะครับปัจจัยสี่ นะครับอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค นะล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติ นะครับ นะทีนี้พอประชากรเพิ่ม ก็ส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาตินะมีการใช้ทรัพยากรมากขึ้น นะครับเมื่อมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้น ก็ มีโอกาสก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม นะครับก่อให้เกิดภาวะมลพิษนะ pollution นะครับ เนี่ยนะครับที่บอกเมื่อกี้นะความหมายของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เน้นว่าจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ถึงจะจัดเป็นทรัพยากร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ใช่ทรัพยากรก็ได้ ถ้าเกิดว่ามนุษย์ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ นะครับ อะไรบ้างที่มนุษย์เอามาใช้ประโยชน์ได้นะบรรยากาศอากาศที่เราหายใจนะครับ นะมีก้อนเมฆตกลงมาเป็นฝนน้ำฝนก็เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับดินป่าไม้ทุ่งหญ้าสัตว์ป่าแร่ธาตุพลังงาน นะตอนนี้น้ำมันแพงนะครับ แรงงานก็ถือว่าเป็นทรัพยากรเหมือนกันนะครับแรงงานมนุษย์นะครับนะจะทำกิจการอะไรก็ต้องใช้แรงงานนะครับแรงงานพม่านะครับแรงงานต่างชาตินะก็นับเป็นทรัพยากรเหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อกี้บอกว่า สิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ใช่ทรัพยากรก็ได้ถ้ามนุษย์ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมาดูกันนะสิ่งแวดล้อมจะจัดเป็นทรัพยากรธรรมชาติก็ต่อเมื่อหนึ่ง มนุษย์ต้องการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สอง มีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา นะครับ นะ บางช่วงเป็นทรัพยากรบางช่วงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับ ถ่านหิน ครั้งหนึ่งเคยจำเป็นมากนะครับในการ เป็นพลังงาน นะครับผลิตกระแสไฟฟ้าปัจจุบันยังมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะใช้น้อยลงบ้านเราโรงงานไฟฟ้าพลังถ่านหินนะครับไม่ค่อยใช้ละนะที่ใช้กันมากที่สุดคืออะไรแก๊สธรรมชาติ นะครับ นิสิตอย่าไปนึกว่าพลังงานน้ำพลังงานจากเขื่อนจะเป็นพลังงานหลักในการผลิตไฟฟ้านะครับไม่พอใช้นะหลักๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแก๊สธรรมชาตินะครับ แล้วก็น้ำมันเตา นะครับ ทีนี้ เอาถ่านหินให้นิสิต กิโลหนึ่งนิสิตก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับหุงข้าวก็ร้อนจัดเกินไปนะก่อไฟยาก นะครับ ถ่านหินเลยไม่ใช่ทรัพยากรของนิสิตนะครับหมดสมัยละนะครับนะมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะครับนะ บางช่วงก็มีประโยชน์บางช่วงก็ล้าสมัยไม่มีประโยชน์แล้วนะครับในอนาคต น้ำมันเบนซินดีเซลอาจจะ ไม่เป็นทรัพยากรก็ได้ถ้าเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้ากันหมด นะครับโดยที่ไฟฟ้ามาจาก พลังงานแสงอาทิตย์มาจากพลังงานนิวเคลียร์ มาจากพลังงานทางเลือก นะพลังงานสะอาดแรงน้ำแรงลมไม่ได้ใช้น้ำมันเตาไม่ได้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับรถยนต์ใช้ไฟฟ้า เมื่อนั้นน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินก็ไม่ใช่ทรัพยากรละ นะ สภาพภูมิศาสตร์และความห่างไกล อยู่ไกลเกินไปไม่สามารถใช้เป็นทรัพยากรธรรมชาติได้ นะ น้ำจืดขาดแคลน แต่ที่ขั้วโลก ภูเขาน้ำแข็งเยอะแยะ แต่ว่าภูเขาน้ำแข็งเป็นทรัพยากรไหมนะครับบอกว่านิสิตไปเอาเชือกไปผูกภูเขาน้ำแข็งลากมาเข้ามาอ่าวไทยเอามาใช้เป็นแหล่งน้ำจืดได้ไหมกว่าจะมาถึงละลายหมดนะครับเพราะฉะนั้น น้ำแข็งที่ขั้วโลกก็ไม่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของเรานะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียกว่าอะไรทั้งหมดเป็นทรัพยากรนะครับมันจะต้องใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไม่อยู่ห่างไกลเกินเอื้อมนะครับนะ แล้วก็มีคำว่าการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะ management นะการจัดการ การจัดการคือการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนเสื่อมค่า นะครับ ในอ่าวไทยมีน้ำมันมากมายแต่ไม่มีการจัดการ ก็ ไม่ ไม่ถือว่าเป็นการใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับบอกว่าประเทศไทยเรารวยน้ำมันเยอะ แต่ว่า มาขุดขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าดำเนินงานขุดขึ้นมาได้โดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษ นะใช้ต้นทุนต่ำ นะครับมีมาตรการในการเก็บรักษาซ่อมแซม นะครับก็ถือว่ามีการจัดการ นะ การจัดการการจัดการคือการ ทำอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ซึ่งถ้าทำอย่างมีประสิทธิภาพก็จะก่อให้เกิดเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสังคม และก็คุณภาพสิ่งแวดล้อม นะครับ เรามีปัญหาน้ำมันดิบรั่วไหล เพราะว่า นะเกิดปัญหาในการจัดการนะครับก่อให้เกิดปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคนะ ทีนี้ แนวคิดในการจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะครับ นะสั้นๆคือหนึ่ง ยั่งยืน นะครับ ยั่งยืนแปลว่าวันนี้มีใช้พรุ่งนี้ก็ต้องมีใช้อยู่ นะครับ สอง ชนิดปริมาณสัดส่วนอยู่ในสมดุล นะครับ ไม่มีอะไรมากเกินไปน้อยเกินไป นะครับ เราบอกว่าเราจะอนุรักษ์ สัตว์ทะเล นะครับ ปรากฏว่าอนุรักษ์ได้แต่ปลาทูนะครับ ปลาอย่างอื่น ร่อยหรอ อันนี้ก็ถือว่าชนิดปริมาณสัดส่วนไม่สมดุลนะครับ นะต้องมีนะปลาจระเม็ดนะปลาทูนะครับปลากระพง นะครับ สมบูรณ์ นะสัดส่วนพอเหมาะนะครับต้องมีการรักษาสงวนปรับปรุงซ่อมแซมพัฒนา นะครับ รักษาสงวน นะครับ สงวนแปลว่าไม่เอามาใช้นะครับนะเก็บไว้นะสำรองไว้นะครับ นะ กำหนดแนวปฏิบัติในการกำจัดของเสีย และการนำมาใช้ใหม่นะครับขวดพลาสติกใช้เสร็จแล้วทำยังไงนะครับถุงพลาสติกนะกล่องโฟม นะครับ เศษอาหาร เศษอาหารเหลือทิ้งทำยังไงเลี้ยงหมู ทำปุ๋ยหมัก เอาไปถม นะครับ ไม่ให้มีแมลงวันไม่ให้มีกลิ่นเหม็นเน่าเสีย นะครับ เอามาใช้ใหม่ นะครับ กระป๋องอลูมิเนียมเอามาใช้ใหม่ยังไงหลอมนะครับ ต้องทำให้มนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันนี้สำคัญนะครับทำยังไงก็แล้วแต่ นะครับต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับไม่ใช่หลอมอลูมิเนียมแล้วเกิดมลพิษทางอากาศอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับต้องมีมาตรการนะ นะครับ เอกลักษณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ มันจะมีทรัพยากรอยู่สามแบบซึ่งแนวทางในการอนุรักษ์ไม่เหมือนกัน นะครับ อันแรกคือทรัพยากรหมุนเวียน พวกนี้ นะครับเป็นทรัพยากรที่ไม่หมดนะครับวันนี้มีแสงอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ยังมีแสงอาทิตย์ วันนี้มีอากาศไว้หายใจพรุ่งนี้ก็มีนะครับวันนี้มีน้ำพรุ่งนี้ก็ต้องมีน้ำมีฝนตกลงมาใหม่นะครับ พวกทรัพยากรพวกนี้จะต้องระวังไม่ให้ศักยภาพลดลงหรือปนเปื้อน นะครับ ไม่ใช่อากาศฝุ่น พี เอ็ม เยอะ นะครับน้ำ เน่าเสียนะครับเอามาใช้ไม่ได้ผลิตน้ำประปาไม่ได้ นะครับแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นี่บางทีก็มีปัญหานั้น อย่างเช่นนิสิตไปสร้างบ้านแล้วก็วันดีคืนดีมีคอนโดขึ้นนะครับบังบังแสงอาทิตย์พอดี นะครับ บ้านนิสิตมีอาชีพ ตาก ปลานะครับปลาแห้งนะหมึกแห้ง นะครับสมมติว่านิสิตบ้านอยู่ชายทะเลนะครับ ทำประมงแล้วก็ทำปลาแห้งนะตากหน้าบ้าน วันดีคืนดีมีโรงแรมหรูผุดขึ้นมานะครับสามสิบชั้นนะครับบังแดดเลย ศักยภาพลดลงแล้วนิสิตต้องหาที่ใหม่ในการตากปลาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก่อให้เกิดปัญหาศักยภาพลดลงนะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบเว่อร์ๆนิดนึงจะได้เห็นภาพนะ นะครับ พวกที่สองเป็นทรัพยากรทดแทนได้นะครับพวกนี้ใช้แล้วหมดแต่ว่า ปลูกทดแทนหรือว่านิสิตจับปลาทูปลาทูมีล้านตัวจับมาแสนตัว นะครับเดี๋ยวแม่ปลาก็ออกลูกมาใหม่เป็นครบล้านตัวเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้จะต้องใช้เฉพาะส่วนเพิ่มพูน นะครับ สมมุติว่าปลาทูล้านตัวนะครับออกลูกมาเป็นล้านห้าแสนตัว นะครับ นะในหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนนิสิตจะต้องจับปลาทูแค่ห้าแสนตัว นะ ถ้าจับมากกว่านั้นก็ทำให้ทรัพยากรต้นทุนร่อยหรอสุดท้ายปลาทูก็สูญพันธุ์นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะนะครับตัดไม้มาก็ต้องปลูกทดแทนนะครับ พวกที่สามเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ไม่เกิดใหม่ นะครับน้ำมัน นะครับแร่ นะครับพวกนี้เน้นการประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็น นะ หรือว่าถ้ามันร่อยหรอมากต้นทุนในการผลิตสูงก็หาอย่างอื่นทดแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปยังไงก็หมดนะครับ นะไม่ไม่เกิดใหม่ ไม่เหมือนปลาทูออกลูกได้นะครับน้ำมันไม่ออกลูก นะครับรอให้ แพลงก์ตอนสัตว์ ต่างๆมันทับถมเกิดเป็นน้ำมันใหม่อีก ล้านปีไม่ไหวนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีการหมุนเวียนมาใช้ใหม่แบบอากาศหรือว่าน้ำนะครับ นะน้ำเนี่ยฝนตกลงมาได้น้ำมันไม่มีตกลงมานะครับไม่มีเกิดขึ้นเองใหม่ใต้ใต้ดินแล้วนะครับ โอเคนะ กลยุทธ์นะ strategy กลยุทธ์ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ก็หนึ่งนะครับรักษาฟื้นฟู รักษาคือทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้มันดีต่อไปนะครับมีอยู่ต่อไปฟื้นฟูคือทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เสื่อมลงให้มันกลับมาดี นะครับปรับปรุงแก้ไข นะครับ นะแหล่งน้ำนะคลองแสนแสบเน่า ก็ฟื้นฟูปรับปรุงแก้ไขให้มันไม่เน่า นะครับเรียกว่าฟื้นฟูนะครับ นะต้นน้ำลำธารมันใสสะอาดอยู่แล้วก็รักษาให้มันใสสะอาดต่อไป นะครับ ป้องกันการทำลายสภาพแวดล้อมการเกิดมลพิษ และก็ส่งเสริมการศึกษาให้ความรู้ให้เกิดจิตสำนึกว่าถ้า พวกเรายังทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองและผลมันจะเป็นยังไงนะครับ นะให้การศึกษานะ ครับก็ ในวันนี้นะครับ นิสิตก็จะได้ดูวิดีโอที่สิบสอง นะเรื่องของการจัดการ นะ บริษัท อาหารอาหารปิ่นโตข้าวกล่องนั่นเองนะครับ นะคำว่าอาหารปิ่นโตเนี่ยมันภาษาไทยเราแต่ว่าญี่ปุ่นเขามีชื่อเรียกเฉพาะนะอาหารกล่อง เรียกว่าเบนโตะนะครับไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่า ยังไงนะนะครับหรือว่ามาจากภาษาอื่นด้วยกันนะครับคนไทยเรียกปิ่นโตญี่ปุ่นเรียกเบนโตะนะครับ ให้นิสิตลองดูว่าเขามีการจัดการ นะยังไงถึงจะทำให้มีประสิทธิภาพประหยัด นะครับแล้วก็ไม่เกิดของเหลือทิ้ง มากเกินไปนะครับ นะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะในเรื่องของการจัดการ นะครับก็ ลองดูนะครับนะ ก็ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็มาดูกันต่อนะครับทีนี้สำหรับสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่สิบสามพฤษภาคมหกห้าเนี่ยก็เป็นวันพืชมงคลนะครับก็หยุดราชการ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์วันวิสาขบูชา วันจันทร์ก็หยุดชดเชยก็นับเป็นวันหยุดราชการอีกนะถือว่าหยุดยาวนะครับนะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ นะครับ นะพอดีว่าเราเรียนออนไลน์นะไม่ได้เรียนในห้องก็ไม่รู้สึกถึงผลอะไรแต่ว่าก็ก็หยุดนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเรียนกันสองเรื่องนะครับ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีวันอังคารหน้านะครับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ